หวานสำเร็จรูปนะครับ น้ำปลาหวานทั่วไปหรือว่าถ้าใครทำเองก็ได้ก็ไปหาดูว่าน้ำปลาหวานทำแบบไหนนะครับ กุ้งแห้งครับ red onion รากผักชีครับ ตะไคร้ครับ พริกแห้งนิดหน่อยครับ salt pepper น้ำมันงาครับ แล้วก็แซลมอนหนึ่งชิ้น พอครับไม่ต้อง เรียบร้อยครับ สิ่งที่ผมจะลงเอาไปคั่วพร้อมกัน มีกุ้งแห้ง กระเทียม หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ครับ นี่ผมต้องลงเอาไปคั่ว ต่อมาคือการเตรียมแซลมอนครับ เพื่อที่จะ grill ก่อน ความจริงเราควรซื้อแซลมอนที่มันมีหนังมาด้วยนะครับ แต่อันนี้คือมันมันหมดครับ มันมีแต่แบบนี้ก็เลยต้องเอาแบบนี้มา ก็เหมือนเดิมครับ salt pepper มีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป grill แซลมอนกันเลยนะครับ ฉีกเอาไปก่อน ความจริงตอนย่างทุกครั้งเราจะเอาด้านหนังลงก่อนครับ แต่คืออันนี้มันไม่มี เราก็ลงมาเลยครับ เริ่มพลิกมาเรื่อยๆแล้วครับ ต่อไปเป็นการทำน้ำปลาหวานนะครับ ผมก็จะใส่น้ำมันงาลงไปสักหน่อยนึงครับ หรือใครไม่มีน้ำมันงาจะใส่น้ำมันอะไรก็ได้นะครับ ใส่ไปหน่อยนึง แล้วผมก็คั่วครับ ให้มันหอม แล้วก็ใส่น้ำปลาหวานครับ ใส่ลงไป ผมแนะนำว่าให้ใส่น้ำอ่าน้ำซุปสักหน่อยหนึ่งครับ หรือว่าน้ำสต๊อกอะไรเงี้ยครับ หรือว่าไม่มีก็แบบผมครับ ใส่น้ำต้ม ใส่น้ำต้มไปหน่อยนึง ให้เขาเดือดๆไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ปรุงรสตามใจชอบครับ ผมก็จะมีน้ำตาลทรายสักหน่อยนึง น้ำน้ำปลานะครับ ไม่ต้องเยอะ น้ำมัน หอย ไม่ต้องเยอะนะครับ ผมหมดปีน้ำมันหอย ผมเปิดไฟกลางไว้ เปิดไฟกลางไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเบลอนะฮะ แล้วก็เริ่มเร่งมาได้แล้ว แล้วก็ชิมบ้าง อืม แล้วก็ให้มันเดือดครับ แล้วก็ไปราดได้เลยครับ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จ ปิดไฟได้เลยครับ
หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาพริกแห้งไปที่ไปคั่วมา แต่งหน้าสักหน่อย แล้วก็โรยหน้าด้วยผักชีครับ เสร็จแล้วครับผม Salmon Nam pla wan